สนับสนุนโดย ซินไบโอเอ็กซ์และ ไบโอ จี ดี เอ็กซ์ คู่สีที่เข้าใจกระเพาะและลำไส้เพื่อสุขภาพดีจากภายใน บีฟิช ข้าวเกรียบเมืองนารา และมัสปอใช้ดีใช้ทนต้องกระเป๋ามัสปอ
เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องอาจารย์รู้ไหมว่าเขาเข้ารับอิสลามครับกี่ปีทายกันถูกหรือเปล่า
ครับ ถ้านั่งคำนวณผมว่าเป็นไปได้ เป็นไปได้
เอ้ ยน่าจะไม่ยากนะเอาไปดูเฉลยกันดีกว่า
ครับครับครับ ครับ
ชื่ออารีนาค่ะ ปีนี้อายุ เจ็ดสิบสอง ค่ะ กลับสู่ศาสนาเดิมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลองทายดูสิคะว่ากลับมากี่ปีแล้วคะ ยินดีกับคนที่ทายถูก ดิฉันกลับคืนสู่ศาสนาเดิมมาแล้ว เก้า ปีค่ะ พอเข้ามารับอิสลามก็ ถึงเวลาเราก็ละหมาด ถึงเวลาถือศีลอดเราก็ถือศีลอด ถึงเวลามีงานที่ไหนเราก็ไปช่วย แล้วก็ทุกวันนี้ก็ถือศีลอดทุกวันจันทร์กับพฤหัส ตั้งแต่รับมาเนี่ยนะ ถือมาตลอด คือเมื่อก่อนนี้ก็คืออ่าเล่นแชร์ทุกอาทิตย์ ไปกินแชร์ทุกอาทิตย์เลย แล้วก็ต้องขึ้นไปร้องเพลง มันจะมีดนตรีสดไง สมัยก่อนก็คือคบกันเพื่อนในหมู่อย่างนั้นมันก็คืออย่างนั้นแหละ ก็บอกเพื่อนว่าก็แชร์หมดแล้วเราก็เล่นไม่ได้เนี่ยนะ ไม่ต้องใส่ชื่อ อ่า เอาชื่อออกเลย มีเพื่อนพูดอะเพื่อนพูดที่ที่เมื่อก่อนเคยไปไหนมาไหนด้วยกัน เขาบอกว่า เออทำไมเธอไปรับอิสลามบอกอ้อทีแรกไม่ได้ตั้งใจจะมารับหรอกคือตั้งใจมาเรียนรู้ ก็เนี่ยเวลาถือศีลอดเนี่ยรู้สึกว่าดีมากค่ะ เมื่อก่อนนี้สุขภาพไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ เป็นคนเจ็บหัวเข่า แล้วก็มีทุกอย่างนั่นแหละโรคอะไรแต่อะไร แต่ว่าถ้าเราถือศีลอดแล้วก็ขอเราเอา ขอเราบอกว่าเราเจ้าขาช่วยรักษาให้หาย หายจริงๆค่ะ หายจริงๆ จากปวดเข่าเนี่ยก็หายปวด เมื่อก่อนนี้ไม่ใช่เดินอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ไม่ใช่เลย คนละเรื่องกันเลย
มาชาอัลลอฮ์กี่ปีฮะอาจารย์
เก้าป
เก้าปีหมายความว่า
ี ดูเหมือนนานพี่เต้ย
ใช่แต่ดูแกเนี่ยเข้าแกอายุเจ็ดสิบสองเข้ารับอิสลามเก้าปีแสดงว่าแกเข้ารับตอนหกสิบสาม
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ครับครับ
เฮ้ย อัลฮัมดุลิลละห์มากนะคนหกสิบสาม
คืออายุเยอะมากแล้วนะพี่เต้ยอืม
อายุเยอะมากแล้วแต่เห็นหน้าไหม
อืมสดใสแกดูสดใสมากครับ
สดชื่ นสดใส และเห็นได้ข่าวว่าแกเป็นคนเชื้อสายจีน
อืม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 
แล้วก็มาเข้ารับอิสลามโดยที่ไม่ไม่ได้แต่งงานนะไม่ได้เข้ามาเพราะ
อืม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 
อะไรแกเข้ามารับอิสลามนี่เพราะว่าอยู่ในชุมชนของมีน้องมุสลิม
ครับ ครับ
แล้วก็อีกแล้ว
อืมอืมอืม
เห็นตัวอย่างการดะวะเนี่ยอาจารย์เหมือนที่อาจารย์สอน
โอ้สำคัญมากเลยสำคัญมากเลย
การดะวะด้วยกับ
อืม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 
การเป็นแบบอย่าง
ครับครับครับ
มันมันได้ผลดีกว่า
จริงนะพี่เต้ย
การที่ต้องไปพูดไปพูดมันพูดมันพูดได้ใครก็พูดอะไรได้
อืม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 
แต่การปฏิบัติตัวการอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องนั้นได้ปฏิบัติตัวด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่เป็นทั้งมุอัลลัฟและมุสลิมเดิมเนี่ย
ครับครับ ครับ อืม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 
พี่น้องเข้ารับอิสลามพี่น้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ คนที่เป็นคนทั่วๆไปแล้วเขาจะเข้าใจเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เป็นวัตถุนิยมจ๋าแบบนี้
ใช่ ใช่ถูกต้องเลย
พ่อแม่ก็แยกห่างจากกับลูกเพราะฉะนั้นแต่มุสลิมไม่ครับดูแลลูกเป็นห่วงกัน
ครับ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มี ช่วงของถือศีลอดมาอะไรต่ออะไรและนี่เขาถือศีลอด
ครับครับ อืมอืมอืม
ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส
ครับ
กลับกลายเป็นว่าขาแข้งดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
อืมมหัศจรรย์มากนะมหัศจรรย์มากครับ
มหัศจรรย์มากไม่น่าจะเกี่ยวกันนะทางทางวิทยาศาสตร์นะแต่เขาพูดเองนะเราไม่ได้ไปบังคับแสดงว่ามันจริงร่างกายไม่ใช่ของเราใช่ไหมอาจารย์
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม ถูกต้องเลยพี่เต้ย
ถ้าอัลเลาะห์จะให้และหายก็หายอะ
ถูกต้อง
<laughs> แล้วก็อัลเลาะห์ก็ให้ สิ่งเหล่านี้ด้วยนะอาจารย์
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งที่ พี่เห็นแล้วก็แอบยิ้มอยู่ในใจ
อืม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 
ว่าแกเป็นคนเล่นแชร์เล่นทุกอาทิตย์
ครับ
มันจะต้องมีการกินกินกันอ่ะใครใครที่เขาเรียกว่าอะไร
ครับครับครับ
เปียได้อ่ะงาเปียแชร์คือได้ได้รับเงินก้อนนั้นก็ต้องเป็นคนเลี้ยง
อืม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  ครับครับครับ
เลี้ยงก็ไปกินก็มีก็เล่นแชร์เนี่ยคนที่เป็นขาสุดท้ายเป็นมือสุดท้ายก็จะได้ดอกเบี้ยเยอะ
อืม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  ครับครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยเขาบอกพอหมดแชร์หมดกรุ๊ปปุ๊บไม่ต้องแล้วนะไม่ต้อง
ฉันเป็นมุสลิมแล้วฉันไม่ได้แล้วอืมน่ารักมาก
ฉันไม่ต้องแล้วเออ น่ารักจังเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของดนตรีมาก่อนนี่คาราโอเกะตลอด
ครับครับครับ อืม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 
นะ <laughs> ครับเราเข้าใจนะคนพอแก่ๆแล้วก็ไปรวมตัวกันเนี่ยก็คาราโอเกะนู่นนี่นั่น
ครับ ผ่อนคลายในมุมของเขา
ใช่
ครับครับ
ปรากฏว่าก็เลิกได้โอเคได้แล้วก็มีความสุขอย่างแท้จริง
อืม ครับผม
นะอัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาให้กับพี่น้อง
ครับ
คราวนี้พูดถึงเรื่องนี้ละผมพูดเยอะเลยให้อาจารย์พูดมั่ง
ครับพี่เต้ย
เรื่องของบุคคลสำคัญ
อืม
คราวนี้อาจารย์เอาเรื่องผู้หญิงมาป่ะ
แน่นอนเราสัญญากับพี่น้องไปแล้วพี่เต้ยว่าเราอยากจะให้เนื้อหาที่พี่น้องจะได้ฟังทั้งหมดเนี่ยในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับสตรีหมดเลย
ใช่ ฮะ อืม โอ้แล้วสตรีคนแรกที่เราจะมาพูดในรายการของเรา
เกี่ยวกับสตรีหมดเลย อืมอืมอืม
ต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่พอสมควร
ถูกต้องถูกต้อง
ใครอาจารย์เล่าให้พี่น้องฟังด้วยนะ
บุคบุคคลนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะเอ่ยถึงชื่อของท่านเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าสตอรี่หรือเรื่องราวของท่านนี่ไม่ธรรมดา
ครับ อ่า
ท่านเป็นเป็นบุคคลแรกในหลายมิติมาก เป็นภรรยาคนแรกของท่านนบี
มาชาอัลลอฮ์
เป็นแม่คนแรกของลูกๆท่านนบี
อื ม
แล้วก็เป็นสตรีที่ทำการห่มกายกับท่านนบีในวันที่วาฮีหรือว่าบัญชาที่มาจากพระเจ้าครั้งแรกเนี่ยให้กับท่านนบีด้วย
โอ้
แล้วก็เป็นหัวใจดวงแรกที่ศรัทธาในฐานะที่เป็นสตรีด้วย
โอ้ โอ้โหมาชาอัลลอฮ์หลายมิติมากเลยฮะใครอะฮะ
วูมีหลายมิติพี่เต้ยหลายมิติมาก ท่านคือท่านหญิงคอดีญะห์บินตุคุวัยลิด
โอเค
ครับผม
งั้นเล่าให้พี่ฟังหน่อยแล้วก็พี่น้องทางบ้านฟังกันด้วย
ได้เลยพี่เต้ย ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับนับเป็นหนึ่งในบุคคลที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์อิสลามนะครับในวันที่นางเนี่ยจะต้องจากโลกนี้ไปเนี่ยเป็นวันที่ถูกขนานนามว่าไม่ใช่วันด้วยนะพี่เต้ยแต่เป็นปีแห่งความสูญเสียปีแห่งความเศร้าโศกเสียใจ
เอาครับผม ครับ โอ้ โอ้ของท่านนบีอืม
เพราะ ของท่านนบีและบรรดาผู้ศรัทธาด้วย
ผู้ศรัทธาด้วย
เพราะหนึ่งในสิ่งที่เราต้องยอมรับนะพี่เต้ยคนที่ใช้คำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะ
อืมอืมอืม ครับ
มันย่อมมันย่อมสร้างพลังพลังใจแล้วก็สร้างกำลังใจให้ระหว่างกันและกันได้ดีที่สุดแล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเริ่มต้นของท่านนบีที่แบบว่าเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนหลายอย่างต้องต่อสู้ต้องอดทนหลายอย่าง
อืม ถูกต้องถูกต้อง ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งพี่เต้ย
ดีครับ
ย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเริ่มเข้าสู่วัยหนุ่ม
อือฮึ
ท่านนบีเนี่ยเป็นบุคคลที่ได้รับการขนานขนานนามจากบรรดาชาวกุเรชเองตอนที่ยังไม่ได้เป็นนบีนะพี่เต้ย
อืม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 
ขนานนามว่าเป็นอัสซอดิกุลอามีนแปลว่าผู้ที่สัตย์จริงไม่เคยโกหกแม้แต่คำเดียว
แปลว่าอะไรฮะ ว้าว
แล้วเป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางใจได้จากสังคม
โอ้ครับครับครับ
ถึงขั้นที่การตัดสินใจครั้งใหญ่นะพี่เต้ยที่บรรดาชาวเมืองมักกะเองเนี่ยเขาจะต้องตัดสินใจนะยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ของการเปลี่ยนผ้าคลุมกะบะหรือบูรณะกะบะทั้งหมดเลย
อ่าโอเคโอเค
เขาเองเนี่ยเนื่องจากกุเรชมีหลายเผ่า
อืม
มีหลายเผ่านะครับแต่ละเผ่าเนี่ยก็อยากได้รับเกียรติในการที่จะเอาหินดำเนี่ย
อ่า
ไปวางในจุดของมัน
อืมคือสมัยก่อนยังไม่เป็นแบบนี้
แต่ ยังไม่แบบนี้
แล้วก็ไม่ใช่อิสลามด้วยนะถึงจะมีกะบะก็จริงเนี่ยพี่น้องที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกนะ
ใช่ ถูกต้อง ครับครับ
กะบะนี่กลายเป็นที่รวมของ
จเวต
เจเวต
ถูกต้องรูปปั้นสามร้อยหกสิบรูปปั้นเต็มไปหมดเลยนะครับประเด็นก็คือว่ากุเรชทุกคนเนี่ยอยากจะได้รับเกียรติตรงนี้เขาก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงพี่เต้ยท้ายที่สุดก็เลยบอกว่าเอาคนที่จะโผล่มาหรือเข้ามัสยิดมาเป็นคนแรกอ่ะเอาคนนั้นแหละให้เป็นผู้ที่ตัดสิน
อ่า ใช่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  อืม อืมอืมอืม เข้ามัสยิดเข้าเข้า
เข้ามัสยิดฮารอมก็คือพื้นที่ของกาบานี่แหละ
กับอารอมอ๋อ ครับผม
ปรากฏท่านนบีมาคนแรกมุฮัมมัดมาคนแรก
มุฮัมมัดอ่า
เขาก็บอกว่าถ้ามุฮัมมัดนะเรายอมรับในการตัดสินเลยเนื่องจากไว้ใจได้
โอ้โห อืม
แล้วท่านนบีก็มีฮิกมะห์นะครับหรือว่าวิทยาปัญญาเนี่ย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่อาจจะไม่ได้ระบุเป็นตัวเลขชัดๆเนี่ยว่าเท่าไหร่แต่ก็ช่วงวัยรุ่นยี่สิบประมาณนั้น
โอ้โห แต่อาจจะ ยี่สิบตัวโอ้โห
นะครับ
ได้รับความไว้วางใจแล้วนะ
ได้รับความไว้วางใจ
ว้าว
ก็เลยตัดสินโดยให้แต่ละเผ่าเนี่ยมาถือ ให้หินดำอยู่ตรงกลางแล้วท่านนบีเองเป็นคนเอาหินไปวาง
ครับ อ๋อ
ไม่ได้เป็นตัวแทนของเผ่าหนึ่งเผ่าใดแต่
อ่าทุกคนถือกันคนละปลาย
ทุกคนเนี่ยมีส่วนในการที่จะตัดสินก็เป็นวิธีการเนี่ยนะครับก็เลยได้รับการยอมรับประเด็นก็คือเนื้อหอมครับท่านนบีเนื้อหอม
อ๋อ โอ้โหฉลาดมาก อือฮะ ครับ อืม
แล้วก็เป็นเด็กหนุ่มที่ได้ได้รับการติดตามจากจ้องจับจ้องจากสังคมว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนไม่ธรรมดาแน่ๆ
อืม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  อ่าฮะ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยท่านหญิงคอดียะห์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไซยีดะห์แปลว่านายนะครับ
อ่าฮะ
ไซ ไซยิดะตุนนิซาอิลกุรอยช์แปลว่านายของสตรีชาวกุเรชเลย
โอ้แสดงว่าเป็นคนที่
มีเกียรติมากสูงศักดิ์มากและนางเองก็เป็นที่รู้จักในสังคมก่อนจะแต่งงานกับท่านนบีเองเนี่ยนะนางแต่งงานกับผู้ชายมาสองคน
สูงศักดิ์อะนะอ่า ครับ อ๋อ
แต่งงานมาก่อนหน้านี้นะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นสตรีม่ายเป็นหญิงม่ายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วเนี่ยนะปรากฏว่านางเองเนี่ยไม่ได้ให้ท่านนบีมาสู่ขอโดยตรงนะ
ครับครับ อืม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  ครับ
แต่นางเองเนี่ยประทับใจตัวนบี
ฮะ
ประทับใจเนื่องจากว่านางเองก็เนื่องจากเป็นนักธุรกิจเนี่ยพี่เต้ย
ครับครับ
เวลาจะทำงานทำการนักธุรกิจเนี่ยเขาไม่ต้องไปลงลงแรงลงทุนเองทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่วางแผน
วางแผน
manage จัดการนะอ่า
ถูกต้องเขาก็วางแผนในการที่จะจัดหาคนมาทำงานตรงนั้นตรงนี้ซึ่งท่านนบีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่นางไปสืบมาแล้วว่าเป็นคนที่ใช้ได้
อืม
ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา
ซื่อสัตย์สำคัญมาก
แล้วที่สำคัญคือเอ๊ะเขามีประสบการณ์ในการทำการค้ามาด้วย
อ่า
จากคุณลุงของเขาที่เคยเดินทางไปเมืองชามกันมาก่อนอะไรแบบนี้
อ่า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  ครับผมครับผม
ก็เลยตัดสินใจว่าเออลองลองดูซิเอาเด็กหนุ่มที่ชื่อมุฮัมมัดเนี่ยตอนนั้นนบีเนี่ยอายุได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
โอ้ยังหนุ่มมาก
ยังหนุ่มและท่านหญิงคอดียะห์เองเนี่ย สี่สิบ ห่างกันก็สิบห้าปี
อ๋อ สิบห้าปีเลยนะโอเค
นะครับปรากฏว่าซึ่งอาจจะมีรายงานที่แตกต่างกันในเรื่องนี้นะครับ
ครับครับครับ
ปรากฏว่านางเองเนี่ยก็เลยว่าจ้างให้ท่านนบีเนี่ยมามาเป็นเหมือนกับคนที่ทำการค้าให้
อ่า
ก็เดินทาง
ครับ
ไปพร้อมกับบุคคลที่ให้ติดตามไปด้วยเหมือนเป็นคนรับใช้เป็นคนคอยดูแลของนางเนี่ยนะ
โอเค ครับครับ
ปรากฏพอไปเห็นความมหัศจรรย์เยอะมาก
อืม
การพูดการจาที่ตรงไปตรงมาแต่การค้ากลับดี
เออ
บางทีการพูดไม่ตรงมันน่าจะดีกว่าอ่าเพราะว่าลูกล่อลูกชนแต่ไม่
น่าจะดีกว่ามีลูกล่อลูกชน อ๋อ
ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็พูดคุยอย่างเปิดอกเปิดใจกันเนี่ยนะครับ
การค้าขายนี่เป็นเป็นความไว้วางใจ
ถูกต้องเลยนะพี่เต้ย
คนที่ตรง
อืม
เขาเรียกว่าซื่อสัตย์เนี่ยมันดูออกตั้งแต่ดวงตาเลยนะ
ครับ นี่ไงนี่ไงอืมผมว่ามันก็เลยเป็นผลครับที่เขาเองก็เลยกลับมาเล่าให้ท่านหญิงคอดียะห์ฟังว่ากำไรดีนะเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะแล้วก็ช่วยเหลือตรงนั้นนี้นางประทับใจ
อืม อืมอืม ครับครับ อืม เออ ครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นมีคนจะมาสู่ขอนางเพื่อจะแต่งงานหลายคนแต่นางก็ปฏิเสธ
อืม แสดงว่านางเป็นคนรวย
คนรวย
นะเป็นสตรีสูงศักดิ์
ถูกต้อง ใช่ครับ
ซึ่งมันต่างกับมูฮัมหมัดอย่างมากมูฮัมหมัดเป็นเด็กหนุ่ม
ถูกต้องถูกต้อง กำพร้าด้วยพี่เต้ยกำพร้าด้วยซึ่งกำพร้าในนัยยะของสังคมอาหรับในอดีตเนี่ยเขามองว่าเป็นเด็กที่อาจจะไม่มีเกียรติด้วยซ้ำพี่เต้ย
กำพร้าด้วยใช่ไหมเออ โอ้
อืมแต่อัลลอฮ์ก็
เป็นยาตีมนะ
อัลลอฮ์ก็ให้ท่านนบีได้สัมผัสในหลายมิติเพื่อจะได้เข้าถึง
อืม ครับ
คนที่เขายากจนเป็นยังไงคนที่เขากำพร้าเป็นยังไง
อืมอืม อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นยังไงก็เข้าถึงผู้คนได้ได้ดีกว่าบุคคลทั่วไป
โอ้โห ใน ขณะเดียวกันท่านหญิงชอย
อืม
คอดียะนี่กลับกลายเป็นสนใจ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังไงต่ออาจารย์
นางกับสนใจพอสนใจแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าส่งส่งคนไปทาบทามแหละ ไปพูดคุยไปอะไรแล้ว
อ๋อ อ๋อนี่ก็เหมือนกับที่อาจารย์เคยบอกพี่ว่าผู้หญิงนี่ถ้าเกิดว่าสนใจอย่างไรก็ให้คนให้ให้ผู้ปกครองเนี่ยไปทาบทามได้เลย
ครับ อืม มันมีวิธีการถูกต้องมันมีวิธีการท้ายที่สุดแล้วเนี่ยท่านฮัมซะห์ที่เปรียบเสมือนกับเป็นอาของท่านนบีเนี่ยก็เป็นคนไปทำการสู่ขอไปพูดคุยนะครับท้ายที่สุดแล้วก็ตกลงกันก็แต่งงานกันนะครับ
อ๋อ อืม ครับก็ได้แต่งงานกัน
ได้แต่งแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนบีนะ
อ่าอ่าอ่าจริงด้วย
แปลว่าอิสลามมันยังไม่เริ่มต้นในช่วงนั้นนะพี่เต้ย
ผู้ท่านหญิงไอคอดียะนี่อายุสี่สิบท่านนบีอายุยี่สิบห้านะ
อืม ครับ สิบห้าปีนะ
สิบห้าปี
สิบห้าปีนะ
อ๋อ
นั่นแปลว่า หลังจากสิบห้าปี
ครับ
ก็คือนบีก็จะอายุสี่สิบ
สี่สิบ
ก็เพิ่งจะมารับอิสลามตอนที่
อยู่ด้วยกันมา สิบห้า ปีแล้ว
สิบห้าปีแล้วสิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อพี่เต้ยแล้วมันจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเรื่องราวของคำว่ามุอัลลัฟหรือผู้ที่มากลับสู่ศาสนาเดิมนี่นะเนื่องจากว่าอยู่กันมานานพี่เต้ย
อ๋อ อือฮึ ครับ อะฮะ
ก็จะได้รับรู้ระหว่างกันและกันตอนนั้นไม่มีปัญหาสิพี่เต้ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับว่าคนกุเรชหรือชาวมักกะเองเนี่ยโอ้ยรักนบีจะตายเพราะว่าเป็นคนตรงไปตรงมาซื่อสัตย์อย่างนั้นอย่างนี้แต่วันหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดให้ท่านคือปกติแล้วเนี่ยท่านนบีเป็นคนที่ชอบปลีกวิเวกพี่เต้ย
ครับ อื ม ๆ ๆ อื ม ๆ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  ใช่ๆ ๆ
ปลีกวิเวกออกจากความวุ่นวายในเมือง
อืม ๆ ๆ
มักกะสมัยก่อนเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงวุ่นวายยังไง
อา
มันเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของศูนย์การค้าพี่เต้ย
ๆโอ้โฮ
ก็คือคนมาจากทั่วโลกนะใช้คำว่าทั่วโลกอาจจะไม่ผิดด้วยนะเพราะศาสนาดั้งเดิมคือศาสนานบีอิบรอฮีมนะ
อ๋อ ครับผม ครับๆอืมๆ
เหมือนที่เราเคยคุยกันในในตอนก่อนๆใช่ไหมครับ
ๆ ๆ ๆ ๆครับ
แล้วก็ก็คนเนี่ยที่เขาศรัทธาต่อศาสนานบีอิบรอฮีมเนี่ยมีทั้งมุมของอาห์ลุลกิตาบนะ
อา
ชาวยิวชาวคริสต์นะ
ชาวยิวชาวคริสต์
อ่าแล้วก็มีทั้งมุชริกีนคนที่ตั้งภาคีกับพระเจ้าเนี่ยนะก็จะมารวมกันอะไรค้ามันก็เลยแบบเฟื่องฟูมาก
อื อ ๆๆ ๆ อื ม ๆ ๆๆวุ่นวายกันเป็นเมืองที่จอกแจกจอแจคนเยอะ
ถูกต้องแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีพฤติกรรมบางอย่างที่เราอาจจะไม่ไม่ทราบมาก่อนถ้าไม่ศึกษาประวัติศาสตร์
ครับ
การการเขาเรียกนะครับเวียนเทียนหรือตอวาฟอะ
อา
รอบอาคารกาบะนี่นะ
ห้า
มีบางพฤติกรรมคือแก้ผ้าโป๊เปลือยนะพี่เต้ย
อุ๊ย ทำไมอะ
เพราะเขาบนบานกับพระเจ้าถ้าเขาได้สิ่งนั้นกับบรรดาเจวิตทั้งหลายของเขาเนี่ยเขาก็จะเปลือยผ้าแล้วก็เดินวนเพื่อเป็นการทำตามที่ตัวเองได้บนบานเอาไว้
โอ้โฮ อือๆ ๆ ๆ อื อ ๆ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 ๆ จริงๆเรื่องนี้ในยุคนี้ก็มีนะ
ใช่ไหมครับ
อืม
อืมมันก็มีภาพแบบนี้เกิดขึ้นในอดีตนบีไม่ชอบมันวุ่นวาย
อืม
ท่านก็จะปลีกวิเวกไปอยู่ในถ้ำถ้ำหนึ่งชื่อว่าถ้ำฮิรอ
โอ้
ถ้ำฮิรอเนี่ยไปนั่ง
ชื่อคุ้น ๆ แล้ว
อยู่แบบว่าเพื่อที่จะคือถ้าใครที่มีโอกาสได้ไปถ้ำศึกษานี่พี่เต้ยถ้านั่งอยู่ที่ถ้ำฮิรอนะมองออกมาจากถ้ำเนี่ยจะเห็นกาบะ
อา
จะเห็นมักกะหรือมันเป็นมุมแบบว่า location แบบพอดีเลย
มุมพอดีเลยพอดีเลยเออ
และท่านเองก็ขอว่าอัลลอฮ์ขอให้พระองค์เนี่ยได้ทำให้เมืองนี้มันน่าอยู่ได้ไหม
อืม
มันมีแต่ความวุ่นวายคนเอารัดเอาเปรียบกันมีการกินดอกเบี้ยมีการอาธรรมเด็กกำพร้ามีการไม่เอาใจใส่ต่อสตรีแล้วสตรีในอดีตนี่นะเราคุยเรื่องสตรีอยู่ด้วยนะพี่เต้ยสตรีในอดีตเนี่ยถูกนับว่าเป็นเหมือนกับมรดกด้วยนะเหมือนทรัพย์สินเงินทองนะ
ครับ อืม ครับ อุ๊ย เหมือนเป็นสิน เป็นทรัพย์สิน
เหมือนทรัพย์สิน
เออ ไม่ได้เป็นเหมือนมนุษย์
ถ้าหากว่าคนคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วเขามีสตรีในครอบครองเนี่ยบางคนมีภรรยาเยอะเนี่ย
อะฮะ
เขาก็จะนับว่าเป็นมรดกเลย
อุ๊ย
ส่งต่อเลยนะ
อุ๊ย ไม่ไม่โอเคนะ
แบบนั้นเลย ซึ่งท่านนบีบอกว่าไม่อยากให้แบบบรรยากาศแบบนี้มันเกิดขึ้นขอให้พระเจ้าได้ให้ทางนำกับเมืองนี้ด้วยและให้บรรดาผู้คนด้วยนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยท่าน
อืม อืมๆๆครับ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีอิสลาม
ยังไม่มีอิสลาม
แล้ว นบีขอเนี่ยกับพระผู้เป็นเจ้า
ขอพระผู้เป็นเจ้าซึ่งก็เป็นศาสนานบีอิบรอฮีมอย่างที่บอกก็คือมีอัลลอฮ์อยู่นะครับชาวเมืองเขาก็ศรัทธาในอัลลอฮ์แต่ศรัทธาพระเจ้าอื่นด้วย
เออ อืมๆๆๆ มีอัลลอฮ์ อย่างอื่นด้วยโอ้
ก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านเองเนี่ยก็ได้เจอท่านญิบรีล
อะฮะ
นำสารจากพระเจ้าเนี่ยมาสอนบอกมุฮัมมัดอ่านสิมุฮัมมัดอ่านสินบีก็อ่านไม่เป็นไม่เลยก็ต้องบอกไปบอกว่ามาอานะบีกอริแปลว่าฉันอ่านไม่เป็น
ครับ อืมๆ อื
ท่านเอาอะไรมาสอนฉันอ่านไม่เป็น
อ่าอ่า
ก็กลัวด้วยเพราะว่ามาในสภาพที่แบบว่าไม่ใช่มนุษย์ปกติอ่ะ
นะฮะ
ก็รู้สึกตกใจกลัวหวาดกลัวมากนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยคอดียะห์เองท่านหญิงคอดียะห์เองเนี่ยผู้ที่เป็นภรรยาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ปกติปกติท่านนบีเองก็จะกลับมาหาบ้างอะไรบ้างแต่เหมือนมันหายไปถึงขั้นที่นางเองต้องหาคนเนี่ยให้ไปตามหานะพี่เต้ย
ครับครับ ฮะฮะฮะ โอ้ ครับ
ว่าเอ๊ะมุฮัมมัดไปไหนเป็นห่วงแล้วเนี่ย
อ่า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 
จนกระทั่งกลับมาเนี่ยปากซีดตัวสั่นหนาวหนาวร้อนร้อนเหมือนคนไม่สบายมาเลย
อ๋อนั่นคือได้รับวะฮยูแล้ว
ได้รับแล้ว
อันนี้คือบทบาทของท่านนบีเป็นส่วนใหญ่
อืม ครับ
คราวนี้หลังจากนี้นี่จะเป็นบทบาทของท่านหญิงคอยย้ายยังครับเอา
ถูกต้องถูกต้องประเด็นคือปูพื้นให้พี่น้องได้เข้าใจในบริบทภาพรวมเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยประโยคแรกๆเนี่ยพี่เต้ยผมก็มานั่งคิดต่อนะว่าคนที่เป็นภรรยาเนี่ย
อยากรู้จังเลย ครับผม อืม
คนที่เป็นภรรยาเนี่ยเวลาเจอสามีที่กำลังประสบความเดือดร้อนเนี่ยเขาจะให้กำลังใจในมุมไหน
โอเค
ท่านหญิงคอดียะห์ก็เลยพูดมาประโยคแรกๆว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งท่านแน่นอน
อ๋อ
ท่านไม่เคยมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบน
อืมอืมอืม
พฤติกรรมที่มันไม่เหมาะไม่สมไม่คู่ไม่ควรไม่มีเลยนะดังนั้นพระเจ้าจะไม่เย้ยหยันท่านพระเจ้าจะไม่ดูถูกท่านดูแคลนท่านและไม่ให้ความเสียหายเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนท่านคือผู้ที่สัมพันธ์เครือญาติคอยปฏิสัมพันธ์กับมิตรสหายคอยให้การช่วยเหลือกับผู้ที่เดือดร้อนคอยช่วยเหลือคนยากคนจนหญิงม่ายเด็กกำพร้าเนี่ยโดยตลอดและท่านนี่แหละคือจะคือจะเป็นผู้ที่ค้ำจุนในสิ่งที่เป็นสัจธรรมแน่นอน
อืม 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 อ๋อโอ้โหนี่แสดงให้เห็นว่าท่านหญิงคอดีจานี่เป็นคนที่ศรัทธา
ศรัทธา
มีความศรัทธาสูงละแม้ว่าตอนนั้นยังไม่มีอิสลามแต่สิ่งที่ท่านมั่นใจคือพระเจ้าต้องดูแลคนดีแน่นอน
ถูกต้อง ยังไม่มีอิสลาม พระเจ้า ถูกต้อง
โอเค
มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านก็บอกว่าตอนนี้หนาว
อืม
เอาผ้าห่มมา
อ่า
เอาเอาผ้ามาคลุมกายหน่อยเอาผ้าเนี่ยมาห่มกายหน่อย
อ่าอ่าอ่า
นางก็เริ่มเอาผ้ามาห่มกายมาจากคำว่ามุดดัซิรมุซซัมมิลเนี่ยอยู่ในอัลกุรอาน
อ่า ครับ
หมายถึงว่าโอ้ผู้ห่มกายจงลุกขึ้น
อืม
โอ้ผู้ห่มผ้าอยู่จงเปลื้องผ้าออกมาเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ในการเรียกร้องผู้คนเนี่ย
อืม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  อืมอืมอืม
ดังนั้นนางเองเนี่ยเป็นผู้ที่ได้เริ่มต้นมาด้วยความศรัทธามั่น
ครับ
พอรู้แบบนี้ปุ๊บนางรีบไปหาบุคคลหนึ่งที่ผมเคยเอ่ยถึงไปแล้วถ้าหากว่าพี่เต้ยจำได้เนี่ยชื่อว่าวารอกออิบนุนาฟัล
ใครครับ โอ้ยเขาเป็นใครขออีกทีอาจารย์
เขาเป็นบุคคลที่จะบอกว่าเป็นบาทหลวงก็ว่าได้ในอดีต
อืม
แต่เขาเป็นญาติกับท่านหญิงคอดียะห์เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่
ครับครับ
แล้วเคยอ่านคัมภีร์อินญีลหรือคัมภีร์ไบเบิลโบราณเนี่ยนะ
อืมไบเบิลโบราณ
อ่านอ่านอ่านศึกษาเนี่ยต้องต้องมีนบีมาในยุคสมัยนี้ และพฤติกรรมเป็นแบบไหน
อ่าฮะ
การแสดงออกเป็นแบบไหนเนี่ยถูกระบุไว้ในคัมภีร์หมดเลย
อืมอืมอืม
ซึ่งในคัมภีร์เองเนี่ยถ้าชาวคัมภีร์ได้ให้ความสนใจนะจะรู้ดียิ่งกว่าการรู้จักลูกหลานของเขาเองซะอีก
โอ้โห
ในอัลกุรอานยืนยันในเรื่องนี้
เออเพราะว่าอินญีลโบราณเนี่ยก็มาจากอัลลอฮ์เหมือนกันอ่า
ดังนั้น ครับ ถูกต้องถูกต้องดังนั้นครับก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นลักษณะของนบีเลย
ครับ
แล้วฉันเองเนี่ยหมายถึงท่านวรกอเองเนี่ยฉันจะให้การสนับสนุนจนกระทั่งฉันหมดลมหายใจเลย
โอ้โห
ในการผลักดันในเรื่องนี้
โอ้โห
ท่านหญิงคอดียะห์ก็เลยมั่นใจเลยว่าเนี่ยต้องเป็นนบีแน่นางก็เลยประกาศเลย
อืม อืม อืม
ว่านางขอศรัทธาต่ออัลลอฮ์และขอยืนหยัดอยู่เคียงข้างท่านนบีตลอด
นี่คือเป็นมุสลิมะคนแรก
ครับ ถูกต้องครับ คนแรกครับ
โอ้โห คนแรกเลยนะ
คนแรกในประวัติศาสตร์อิสลาม
ว้าวอื
อืม
มท่านหญิงคอดิชานี่เอง
แล้วไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยพี่เต้ยประเด็นคือเนี่ยถ้าจะบอกว่าถามถึงอัสซิดดีกนี่คือท่านอบูบักรใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นซิดดีกอเนี่ยก็คือท่านหญิงคอดียะห์นี่แหละ
ครับ นะฮะ ท่านหญิง ไม่มีถามว่าแล้วมันไอ้นี่ยังไงแล้วมันยังไงมัน
อืมใช่ ใช่
ฉันขอปฏิญาณตนทันทีโอ้โหสุดยอด
ถูกต้องถูกต้อง ครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้นางเองก็ให้การดูแลจนกระทั่ง เราเองอาจจะเคยได้ยินว่าท่านนบีมีภรรยาเยอะใช่ไหมครับมีภรรยาหลายท่านแต่ตอนที่ท่านนบีแต่งงานกับท่านหญิงคอดียะห์นะไม่ได้แต่งงานกับภรรยาสอง
อือฮึ
สาม สี่เลย
เพราะว่าท่านรักท่านหญิงยายามาก
ท่านรักมากรักมากแล้วก็แม้วันที่นางเองเนี่ยจะจากไปแล้วนะพี่เต้ย
อืม ครับ
ท่านนบีก็ยังพูดถึงนางตลอด
จากแล้วแต่ก็มีคนอื่นอยู่นะแต่ท่านนบีแต่งงานกับภรรยาท่านอื่นๆด้วยแต่ก็คน
ใช่ ใช่
number one คือท่านหญิงคอดีจา
ถูกต้องครับ
โอ้โหคนอื่นไม่ไม่อิจฉาแย่เหรอ
คนอื่นเนี่ยก็มีมีความรู้สึกแน่นอนนะอย่างบางเหตุการณ์เองท่านหญิงอาอิชะเองเนี่ยท่านหญิงอาอิชะเนี่ยก็เป็นภรรยานบีและเป็นภรรยาที่อายุน้อยด้วย
ฮะ ใช่ใช่ ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยอ้าวถ้าจะว่ากันตามอารมณ์ของผู้ชายเนี่ยพี่เต้ย
อ่าอ่าอ่า
คนเนี่ยอันนี้เราก็ตรงไปตรงมานะ
ครับ
ว่าใครระหว่างคนที่สาวอ่ะ
อืม
หญิงสาวกับหญิงที่ม่ายอ่ะหรือแต่งงานมีอายุมากแล้วเนี่ยถ้าจะถามว่าจะรักใครมากกว่าหรือว่าชอบใครมากกว่าเนี่ยถ้าตอบตามอารมณ์นะผมเชื่อว่าก็ต้องเลือกคนสาวอยู่แล้วต้องดูแลอะไรแต่นางท่านนบีบอกว่ายืนยันว่าคนที่ท่านเนี่ยรักมากที่สุดคือท่านหญิงคอดีญะห์นี่แหละ
อืม ครับ อืมอืม ก็คนสาวอืม คือในช่วงแรกที่ท่านนบีรับเนี่ย
อืมอืมอืม
ท่านประสบเหตุนู่นนี่นั่นเยอะมาก
ครับครับ
ท่านหญิงคอดีญะห์เป็นไงฮะสนับสนุนตลอด
ทุกอย่างพี่เต้ยเรียกได้ว่าอย่างที่ผมใช้คำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขมาโดยตลอด
ร่วมสุขโอ
เนื่องจากถ้าหากว่าท่านนบีโดนกลั่นแกล้งนะ
้ อ่า
นางโดนด้วย
อ๋อ
โดนทำร้ายร่างกายนางโดนด้วย
จริงๆนางเป็นคนที่สมบูรณ์ร่ำรวย
ครับใช่
perfect เป็นคนชั้นสูงแต่ปรากฏว่าสามีฉันและฉันมั่นใจในในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ใช่ ครับ ถูกต้อง
ท่านกลายเป็นคนที่ดูแลปกป้องให้กำลังใจมาโดยตลอดเลย
อืมอืมอืม ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แม้ว่าท่านนบีจะไม่มีท่านก็เป็นคนเอาทรัพย์สมบัติมาให้
อืมอืมอืม ใช่
โอ้โห
support ทุกอย่าง support ทุกอย่างนะครับ
support ทุกอย่าง นี่เป็นเหตุผลเลย
แล้ว จนกระทั่งสาเหตุที่ทำให้นางเสียชีวิตเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ของการโดนโดนปิดล้อมพี่เต้ย
ครับ
โดนปิดล้อมเป็นระยะเวลาสามปีนางต้องกินใบผักใบหญ้าทั้งทั้งที่นางร่ำรวยนะ
ร่ำรวยแต่ออกไม่ได้
มีทรัพย์สินเงินทองนะแต่ออกไม่ได้
โอ้โห
เนื่องจากยืนข้างมุฮัมมัดไง
แล้วท่านท่านมีลูกอะไรกับท่านนบีไหม
อืม นี่เป็นคนเดียวที่มีลูกกับท่านนบีครับในบรรดาเหล่าสตรีทั้งหลายแล้วก็มีจาริยะอีกคนหนึ่งนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่มีใครให้บุตรกับท่านนบีเลย
จริงเหรอฮะ โอ้ โอ้โห
เรียกได้ว่าลูกๆนบีทั้งหมดเนี่ยก็มาจากท่านหญิงคอดียะห์ทั้งสิ้น
คนเดียวเลยนะฮะมาชาอัลลอฮ์มีน่าละท่านนบีก็รักมาก
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็เป็นบททดสอบพี่เต้ยเพราะว่าลูกของท่านนบีเนี่ยก็เสียชีวิตในวัยเด็กเกือบทั้งหมดเลย
ครับ
ยกเว้นท่านหญิงฟาติมาที่ว่ามีชีวิตอยู่หลังจากท่านนบีเสียชีวิตไปนะครับ
อ๋อ ครับผม
ขณะเดียวกันเนี่ยท่านนบีก็ไปให้กำลังใจและก็ยืนยันว่านางก็จะได้เป็นชาวสวรรค์
อืม อืม
และลูกๆของนางเองก็จะเป็นสาเหตุทำให้นางเข้าสวรรค์ด้วย
โอ้โหนี่ฟังตรงนี้แล้วเนี่ย
อื ม
ไม่อยากจะจบเลยแต่เวลามันหมดช่วงนี้
ครับ ครับ
เราพักกันแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้เลยพี่เต้ยครับ
จิบชาเติมชาเติมกาแฟเติมไมโลต่างๆนี่
ได้เลยครับ อืมอืม
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าอาจารย์ต่อให้อีกนิดนึงนะ
ได้เลยครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
นะขอหน่อยนะ อ่ะงั้นพักแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวกลับมาครับ